ครับ
50 บาทจ้ะ
นี่พามาดูข้าวร้านข้าวปลาแกะนะ พี่ขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับ
เพราะว่าจริงๆถ้าเกิดอย่างนั้นมันจะง่ายเว้ยเพราะว่าต่างจังหวัดถ้าไม่จากบ้านมันวุ่นวายแล้วก็ง่ายมันไม่กินทุกวัน
เอา ข้าวยำไก่แซ่บ
มีข้าวปลาแกะแล้วก็ข้าวยำไก่แซ่บ
น้ำอันนี้กล่องอะไร70อันนี้กล่องละ2
ขายดีมากครับข้าวยำไก่แซ่บ
แล้วก็น้ำผลไม้ของนึงก็แล้วส่วนน้ำก็เป็นแก้วต่อ จะดูดิ
ตักไม่ทันเลยนะครับ ลูกค้าเยอะมาก
สแกนได้
ได้ค่ะ
ร้านนี้ลูกค้าเยอะมากครับ มียำปลาดุกฟูยำไก่แซ่บข้าวไก่ทอด ข้าวปลาแกะ มียำแหนมด้วยนะครับ ลาบปลาทอดโอ้โหเยอะมาก
เอาข้าวไก่ทอด โทษนะคะ
ไอเดียดีมาก ชื่อร้านพี่อะไรครับ
ร้านเจ๊หมวยค่ะ
ร้านเจ๊หมวย
ร้านนั่งอยู่นั่นค่ะ
ครับ ให้ดูไก่ทอดนะครับ
ช้อนเราได้เลยนะคะ
อันนี้ไก่อะไรครับเนี่ย อันนี้ไก่อะไรครับ
ไก่คั่วพริกเกลือค่ะ
ไก่คั่วพริกเกลือ
ข้าวไก่ทอดเท่าไหร่
ปลาเขาจะทอดมาแบบนี้เลยนะครับ
ข้าวไก่ทอด50 บาทค่ะ
ปลานิลนะใช้วันกิโลครับเนี่ย วันนี้
ปลานิลวันละกิโล
เขา สี่สาขา
เยอะอยู่นะ มันจะมีก็จะมีเป็นข้าวหน้าปลาแกะนะคะกับในส่วนของตัวข้าวราดปลาด้วย ข้าวราดปลากับข้าวหน้าปลาแกะค่ะขอบคุณค่ะในส่วนของเมนูปลาแล้วก็อันนี้เป็นไก่คั่วพริกเกลือ ค่ะเป็นไก่คั่วพริกเกลือนะคะ ค่ะอันนี้เป็นยำปลาทู ค่ะแล้วก็ เมนูไก่ก็จะเป็น ข้าวไก่ทอดเป็นข้าวไก่ทอดกับข้าวยำไก่แซ่บนะคะ เป็นกับข้าวก็มี เนี่ยทำได้แล้วก็มี signature อีกอันนึงก็คือเป็นยำแหนม ยำแหนมยำแหนมข้าวทอดค่ะ
เราทอดเองไม่ผสมแป้งนะคะ
อันนี้เป็นเราจะทำแบบว่าเป็นใหม่สดก็คือแบบวันต่อวันนะคะ สอบถามได้ค่ะ ไก่นี้หยิบช้อนได้เลยนะคะ ได้ อันนี้ก็จะเป็นยำแหนมนะคะ ยำแหนม
นี่ข้าวปลา กำลังจะทำข้าวปลาแกะ
อันนี้เป็นข้าวหน้าปลาแกะเป็นอันนี้ข้าวหน้าปลาแกะจะมีน้ำจิ้มอยู่สองอย่างน้ำจิ้มแจ่วกับน้ำจิ้มในส่วนของตัว เป็นน้ำปลา ค่ะ
นี่เป็นปลาตัวใหญ่เลยนะคะ
อันนี้เราจะเอาข้าวออกให้ค่ะ
เราก้างออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เยอะแน่นมาก กล่องเท่าไหร่ครับ
ของนี้55 บาทค่ะ
55 บาท
signature ตัวที่ขายดีก็จะเป็นยำปลาดุกฟูด้วยนะคะ
มีหลายเมนูมากนะครับ
ปลาดุกฟูเป็นปลาดุกเนื้อปลาดุกล้วนไม่ผสมแป้งนะ
ค่ะไม่ได้ผสมแป้งนะคะเราทำวันต่อวัน เก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้เลย
หยิบได้เลยนะคะตรงป้ายสแกนนะคะ ตรงเสานะคะ
นะคะขอบคุณค่ะ
ใส่กล่อง
อะไร แม่ดูก่อนได้นะคะ
อยากขาว
อะไร
สอบถามได้นะคะ
เจ๊เขาให้เยอะมากนะร้านนี้
ครับ
นี่ แป๊บเดียวของหมดแล้วครับ
เนี่ยใส่นี่ไปก่อนเพราะมันไม่พออยู่แล้ว 110 165 265
สับใส่กล่องหมดแล้ว
อันนี้เผ็ดปกติ อันนี้เผ็ดน้อย แถวนี้ยำไก่เผ็ดน้อยนะ อย่ารวมกันนะ ใส่ไปใส่ไปใส่ไป เมนูข้าวด้านขวามือแม่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ข้าวอะไรอ่ะ ข้าวไก่คั่วเกลือจ้า
ข้าวไก่คั่วเกลือค่ะ เมนูใหม่ของทางร้านนะคะ50 บาทค่ะ เป็นข้าวยำไก่แซ่บค่ะ50 บาท ค่ะ ได้เลยนะคะ เราเอาข้าวยำไก่แซ่บก่อนเลยจ้ะ
มีเจกับไม่เจนะทานได้แต่ว่ามันเป็น 60 บาทจ้า มาเก็ตที่จัดของหน้าร้าน